สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นลาวพัฒนาวันที่ 1 เดือน 7 กันจ้า อันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ของวันที่ 28 ได้ลงได้ส่งแต่ทางไลน์ให้เด้อจ้าเด้อ ได้ส่งกระดาษอันนี้ไปทางไลน์พี่น้องได้ลุ้นวันที่ 28 เดือน 6 แล้วจ้า ส่งไปแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ส่งกระดาษแผ่นนี้ไปพี่น้องได้ลุ้น เพิ่นบัดออก 695514 อันนี้สูตรคำนวณบน เข้า 514 เนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เข้า 14 บนเพิ่นออก 514 ว่าซั่น ตรงนี้ อันนี้หลัก 10 หลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะ เข้า 14 514 อันนี้สูตรคำนวณล่างบ่เข้า วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 ก็เข้าที่ 1 เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กระดาษแผ่นนี้ส่งไปทางไลน์พี่น้องเอฟซีเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแม่มิลายากก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 28 เลขออกมาแบบนี้ แม่มิลาก็เฮ็ด อันนี้เฮามาลุ้นของวันที่ 1 เดือน 7 จ้ะ อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 5 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 1 2 3 อันนี้สูตรคำนวณบนเด้อจ้ะเด้อ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 1 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็จัดได้คือกันเด้อจ้ะเด้อ เฮาจัดได้ตัวเดียวกัน เพราะว่าสูตรเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณบนและล่างของลาวพัฒนา ลุ้นเบิ่งวันที่ 1 เดือน 7 เพิ่นสิออกให้เฮาบ่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่ดวงของเฮาเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นจับลูกปิงปองเนาะจ้ะเนาะ จับมาถืกของแม่มิลาก็ที่เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ จับมาบ่ถืกกะดวงเฮาบ่มีล่ะพี่น้อง อันนี้หลัก 10 จ้ะ หลัก 10 ชนได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 จับคู่ได้หกคู่ อันนี้ก็หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 5 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 1 2 3 จับคู่ได้หก ตัววิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่างเด้อจ้ะเด้อ บนล่าง แม่มิลาจะวิ่งรูดไว้ที่ 5 จ้ะ ตรงนี้ บนและล่าง 5 ตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสิมาบ่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง 1 ชนที่ 51 เด้อจ้ะเด้อ ชนที่ 51 ตรงนี้ ตัวชอบนะจ้ะ ตัวชอบตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ ติด 5 เอา ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของลาวพัฒนา สูตรคำนวณบนและล่างล่ะจ้ะ ลุ้นลองเบิ่งว่าสิมาบ่เนาะจ้ะเนาะ ของลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 1 เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องชมฮานอยเป็นก็เข้าไปชมฮานอยเด้อจ้ะเด้อ เข้าทุกวันปังทุกมื้อ ได้กินขนมทุกวันฮานอยจ้ะ ลาวพัฒนาบ่รู้ว่าสิมาบ่ อยู่ที่ดวงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นเลขปิงปองเนาะจ้ะเนาะ บ่แล่นมาคือฮานอย ฮานอยแล่นมาก็จับหลัก 10 หลักหน่วยไว้พี่น้องโลด เอาประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า